สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำต้มข่าไก่ทำกันง่ายๆเลยเนาะขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะรสชาติกลมกล่อมเข้มข้นนะโอเค เรามาเริ่มขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้แม่โอใส่น้ำเปล่าลงไป 1,000 กรัมนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยมะขามเปียกนะ30 กรัมนะคะจะคั้นเอาน้ำก็ได้นะคะ อันนี้แม่โอใส่ไป ทั้งอันนี้เปลือกเลยนะคะ แล้วตามต่อด้วยหอมแดง100 กรัมนะ ทุบพอให้บุบนะ อันนี้ก็เป็นข่าอ่อนนะคะ ซอยเป็นแว่นๆบางๆนะคะ80 กรัม แล้วตามด้วยตะไคร้นะคะ ซอยเหมือนกัน70 กรัมนะคะ แล้วก็อันนี้ใบมะกรูดนะ ใส่ไปก่อนนะ สักนิดนึงนะ 2-3 ใบแล้วแต่นะคะอันนี้แล้วก็พอต้มส่วนผสมเดือดดีแล้วนะคะแม่โอก็จะตามต่อด้วยเนื้อไก่นะ650 กรัมนะ ใครจะเอาเป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ ในคลิปแม่โอใช้เป็นส่วนสะโพกเนาะ แล้วก็เราจะเกลี่ยเขาให้จมน้ำนะ แต่ไม่ต้องคนนะ ถ้าเกิดคนเนี่ยเดี๋ยวไก่มันจะคาวนะคะ รอให้เดือดแล้วก็เราก็ช้อนฟองออกนะคะ นี่นะช้อนฟองออกอย่างนี้เนาะ โอเค พอช้อนฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตามต่อด้วยเห็ดนะ เห็ดใครจะใช้เห็ดอะไรก็ได้ นางฟ้าเห็ดโคนเห็ดอะไรก็ตามแต่นะ ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็คนนิดนึงให้เขาจมน้ำเนาะแล้วรอให้เห็ดสุกนะ คนให้เขาจมน้ำทั่วๆ แล้วรอให้เห็ดสุกนะ พอเห็ดสุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แม่โอจะเพิ่มความหอมมันนะ ให้กับ ต้มข่าไก่ของเรานะคะ แม่โอจะใส่กะทิ 100% ตราอร่อยดีนะคะ ใส่ลงไป500 กรัมเนาะ แล้วก็ กะทิอร่อยดีนะคะ รสชาติเข้มข้นถึงกะทิแท้นะ แม่โอมีติดครัวอยู่ไม่เคยขาดนะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บเนาะ60 กรัมนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็อันนี้น้ำปลานะคะ70 กรัมนะคะรสชาติสามารถเพิ่มเอาได้นะ ตามชอบนะ แล้วก็แม่โอก็จะใส่กะทิ 100% ตราอร่อยดีอีก150 กรัมนะ มันจะได้เข้มข้นนะ แล้วก็กะทิจะได้ไม่แตกมันนะคะแล้วทีนี้ก็อันนี้เป็นพริกแดงจินดานะคะ5 เม็ดหั่นสไลด์นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยใบมะกรูดนะ ใส่ลงไปนะ ใบมะกรูดก็ฉีกเป็นใบๆให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นพริกทอดนะคะ ใส่ลงไปพอให้ เขาเดือดแบบปุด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 นะ แค่นั้นก็พอนะคะ เราก็จะนี่นะ พอเขาเดือดปุดปุดปุดแบบนี้นะ ทั่วถึงแล้วนะ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเนาะ เราจะใส่ผักชีฝรั่งเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามชอบเหมือนกันอันนี้นะคะ ใส่มากใส่น้อย เต็มที่นะคะ แล้วทีนี้ก็จะตามต่อด้วยผักชีไทยนะคะ นี่ใส่ลงไปนะ อันนี้ก็เยอะน้อยตาม ความชอบของใครแต่ละคนเลยเนาะโอเคนี่นะก็เสร็จเรียบร้อยปิดเตาก่อนนะคะ ปิดเตาแล้วทีนี้แม่โอก็จะตามต่อด้วยน้ำมะนาวนะน้ำมะนาวเราจะไม่นำไปต้มเนาะมันจะไม่หอมนะถ้าเกิดใส่ตอนที่ปิดเตาเสร็จเรียบร้อยเขาจะมีกลิ่นหอมของมะนาวขึ้นมานะคะ โอเคแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต้มข่าไก่นะคะรสชาติเข้มข้นหอมมันนะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ